ซื้อรถวันนี้ผ่อนอีกที่
ปีหน้า
ผ่อนอีกที่
ปีหน้า
ผ่อนอีกที่
ปีหน้าเลย
ออกรถเริ่มต้น
ศูนย์บาท
จัดส่ง
ทั่วประเทศ
ผมคันนี้ใช้เงินออกรถเริ่มต้น
ศูนย์บาท
ซื้อรถวันนี้ผ่อนอีกที่
ปีหน้า
ก็อย่าไปบอกใครนะครับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นนะครับ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่โชว์รูมศูนย์รวมรถบ้านร้อยเอ็ดนะครับวันนี้เดี๋ยวผมกับเจ๊ตุ้มนะครับจะพามารีวิวมาชมรถเก๋งนะครับผมออกรถเริ่มต้น
ศูนย์บาท
ออกรถเริ่มต้นศูนย์บาทนะครับผ่อนปีนี้
ใจไปเลยปีหน้า
ซื้อรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าอ่านะครับวันนี้เดี๋ยวมามาชมกันเลยว่ามีรถอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเริ่มจากคันแรกเลยนะครับ Toyota Yaris ตัวนี้
เอทีฟค่ะ
รุ่นพิเศษด้วยรุ่น Active นะครับปีสิบเจ็ดปีใหม่ๆชุดแต่งเต็มๆแบบนี้นะครับผมซื้อรถตอนนี้ผ่อนอีกที
ปีหน้า
ผ่อนอีกที
ปีหน้า
ออกรถเริ่มต้น
ศูนย์บาท
อ่าใครอยากได้โปรโมชั่นแบบนี้นะครับและหารถปีใหม่ๆอยู่นะครับดูคันนี้ได้เลยนะครับคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมเกียร์ออโต้นะครับผม คันนี้ผ่อนเริ่มต้นประมาณ เจ็ดพัน กว่า แปดพัน นะครับหรือว่าอยากได้เงินสดก็มาคุยกันได้นะครับสำหรับคันนี้นะครับน้องขาอวบนะครับ Toyota Yaris Active ปี สิบเจ็ด ครับคันนี้ไปครับเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันดีกว่าว่ามีรถคันไหนบ้างนะครับตามมาเลยครับถัดมาคันที่สองนะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้เป็นรถไซส์ครอบครัวนะครับขนาดกลางนะครับผมวันนี้อยู่กับ Honda Mobilio นะครับผมคันนี้รถคันนี้มาในปี สองพันสิบห้า สภาพเป็นสวยใครที่หารถครอบครัวนะครับคันนี้เลยออกรถเริ่มต้น
ศูนย์บาท
ออกรถเริ่มต้น
ศูนย์บาท
ซื้อรถวันนี้ผ่อนอีกที่
ปีหน้า
จัดส่ง
ทั่วประเทศเลยค่ะ
ครับผมสำหรับ Honda Mobilio คันนี้เกียร์ออโต้นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะครับผมไซส์กำลังพอดีเลยสำหรับครอบครัวนะครับใครกำลังหารถ Honda Mobilio หรือว่ารถครอบครัวที่ประหยัดน้ำมันคันนี้ได้เลยครับผมคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่า เจ็ดพัน นะครับผมคันนี้หรือว่าราคาเงินสดก็แค่ สามแสน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับใครที่หารถแบบนี้อยู่นะครับรถครอบครัวราคาไม่แพงมาก ต้องเป็นคันนี้ครับผมอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวถัดมาดูฝั่งซ้ายมืออีกคันหนึ่งดีกว่าครับถัดมานะครับเป็น Honda City นะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้เป็นเก๋ง City Use ขับในเมืองคือสบายมากๆนะครับคันนี้อยู่กับ Honda City หนึ่งจุดห้า เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบห้า ครับคันนี้คือสีขาวอวบและแต่งมาเรียบร้อยตั้งแต่สเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้างยันล้อแม็กเลยนะครับผมคันนี้ใช้เงินออกรถเริ่มต้น
ศูนย์บาท
ซื้อรถวันนี้ผ่อนอีกที่
ปีหน้า
ผ่อนอีกที่
ปีหน้า
ผ่อนอีกที่
ปีหน้าเลย
โอ้โหแคมเปญดีๆแบบนี้นะครับบอกเลยว่าสิ้นปีนะครับผมต้องรีบจัดแล้วนะครับผมไม่ว่าอาชีพไหนก็ออกรถได้จะขับแก๊ปออกได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ข้าราชการ
ได้เลย
มนุษย์เงินเดือน
ได้
ทุกอย่างออกได้หมดเลยนะครับแล้วก็เอกสารไม่ยุ่งยากใช้แค่สี่อย่างเท่านั้น
ได้ ได้ ทะเบียนบ้านบัตรประชาชนใบรับรองเงินเดือน statement ย้อนหลังหกเดือน
จบเลยแค่นั้นเองครับ
จบ
ใครที่หารถอยู่นะครับ Honda City คันนี้ออกง่ายๆครับ แล้วก็มีบริการจัดส่ง
ถึงบ้าน
อ่าจัดส่งถึงบ้านด้วยนะครับ โอเคสำหรับ Honda City คันนี้นะครับ ผ่อนเริ่มต้นประมาณ หกพัน เจ็ดพัน
ได้ค่ะ
อ่า หกพัน เจ็ดพัน นะครับมาเอาได้เลยนะครับ หรืออยากสอบถามข้อมูลอะไรก็ติดต่อมานะครับผม ถัดมาครับไปเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันดีกว่าครับ ถัดมาคันที่สี่นะครับ คันนี้คือรถครอบครัวอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมใครที่คิดว่า Honda Mobilio คันนั้นยังเล็กไปมาดูคันนี้ครับ Honda เอช อาร์ วี ครับผม คันนี้ต้องบอกตัวท็อปสุดมือหนึ่งป้ายแดงออกห้างมาเป็นล้านครับ ตัวนี้ออปชั่นเต็มหลังคาซันรูฟนะครับผมไฟหน้าเป็น Daytime Running Light ครบหมดแล้วนะครับ และต้องบอกเลยว่าคันนี้ใช้เงินออกรถเริ่มต้น
ศูนย์บาท
ซื้อรถวันนี้พอที่
ปีหน้า
บริการจัดส่ง
ทั่วประเทศ
ครับผมสำหรับ Honda เอช อาร์ วี คันนี้ครับผม คันนี้ต้องบอกเลยว่าสีขาวอวบเลยนะครับ ตัวท็อปสุดป้ายแดงนะครับผมวันนี้นะครับ ราคาหายไปมากกว่า สามถึงสี่ แสนบาทแล้วแต่ราคามือหนึ่งเป็นล้านนะครับผม
อืม ค่ะ
คันนี้ผ่อนเริ่มต้นประมาณหมื่นต้นๆก็ได้แล้วนะครับสำหรับ
โอ้ดีมากเลย
Honda เอช อาร์ วี นะครับผมหรือว่าใครที่อยากจะซื้อสดก็สามารถซื้อสดได้ไหมครับเจ๊
ได้เลยค่ะ ซื้อสดได้เลยลดให้พิเศษอีกนะคะ
ลดให้พิเศษนะครับ ซื้อสดเจ๊บอกว่าลดให้พิเศษอีกด้วย
พิเศษได้เลยค่ะ
นะครับสำหรับ เอช อาร์ วี คันนี้เกียร์ออโต้รุ่นท็อปสุด หนึ่งจุดแปด อี แอล ครับผมนะครับอยากสอบถามข้อมูลก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ อ่ะคันนี้ป้าถัดมาอีกคันหนึ่งมาเดี๋ยวเรามาดูฝั่งซ้ายมือนะครับเป็นรถเก๋งเล็กอีกคันหนึ่งเลยนะครับ
ไป
คันนี้คือ Honda Jazz นะครับผม จี เค สีบรอนซ์เงิน คันนี้น่าจะเป็นปี สองพันสิบห้า นะครับผมรถคันนี้ต้องบอกเลยว่า รถมหาลัยรถนักศึกษานะครับ
ได้
ต้องเป็นคันนี้เลยนะครับผม Honda Jazz คันนี้ใช้เงินออกรถเริ่มต้น
ศูนย์บาท
ซื้อรถวันนี้
ผ่อนอีกทีปีหน้าไปเลยค่ะ
อ่า ไม่ว่าท่านจะอยู่จังหวัดไหนเหนือใต้ออกตกก็สามารถซื้อได้ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
เรามีบริการจัดส่ง
ทั่วประเทศ
อ่า นะครับผมสำหรับ Honda เอช อาร์ วี สำหรับ Honda Jazz คันนี้นะครับ
แจ๊ ดค่ะ
Honda Jazz คันนี้นะฮะ
แต่น้องชอบเล่นมุกอยู่เรื่อยเลยนะคะ แจ๊ดค่ะ
คันนี้ Honda Jazz นะครับผมปี สิบห้า คันนี้ผ่อนเริ่มต้นประมาณสักประมาณ เจ็ดแปดพัน เหมือนกัน นะครับ เจ็ดแปดพัน นะครับคันนี้นะครับผมก็ลองดูนะครับ Jazz รถใช้ในเมืองนะครับได้เลยนะครับหรือว่าใครที่ไม่ชอบตัวนี้มาดูฝั่งนี้ก็ได้คันนี้คืออีกคันหนึ่งที่เป็นแจ๊สเหมือนกันแต่ว่าคนละรุ่นคนละปีนะครับอ่าประมาณนี้เผื่ออยากผ่อนน้อยๆลงมาดูคันนี้ครับคันนี้คือ Honda Jazz เหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้เป็นตัว จี อี นะครับผมรถคันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด สีส้มอิฐ
ส้มอีกค่ะ
ส้มอิฐด้วยครับ
สีใหม่ล่าสุดค่ะ
สีตัวนี้บอกเลยว่าหายากมากนะครับคันนี้ใช้เงินออกเริ่มต้น
ศูนย์บาท
ใช้เงินออกเริ่มต้น
ศูนย์บาท
ซื้อวันนี้ผ่อนอีกที่
ปีหน้า
ซื้อวันนี้ผ่อนอีกที่
ปีหน้า
จัดส่งทั่ว
ประเทศไปเล่
อาสำหรับคันนี้ครับ
ย
Honda Jazz นะครับผมปี สองพันสิบเอ็ด เกียร์ออโต้นะครับสภาพสวยๆเลยคันนี้ตกแต่งล้อแม็กสเกิร์ตข้างทุกอย่างครบหมดแล้วนะครับผมคันนี้ก็ผ่อนเริ่มต้นแค่ประมาณ ห้าพัน ถึง หกพัน
ไม่มากค่ะ
ไม่มากเผื่อคันนั้นยังแพงอยู่มาดูคันนี้ผ่อนเริ่มต้น ห้าพันบาท
เบาๆ
เบาๆ ห้าพัน หกพัน นะครับ ผ่อนสบายสบายนะครับผม แล้วก็มีบริการจัดส่ง
ทั่วประเทศ
ออกรถ
ศูนย์บาท
อ่าสำหรับคันนี้ครับ Honda Jazz ปี สองพันสิบเอ็ด สีส้มอิฐนะครับผม อยากได้ข้อมูลก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ
ได้ค่ะ
เรามาเผื่อเราลองมาดูคันที่ผ่อนน้อยๆกว่านี้ดีกว่า
เอาลงไปอีก
เพื่อ ห้าหกพัน จะแพงไป
เอาคันไหนคะถูกไปกว่านี้คะ
ฝั่งขวามือนี้เลยครับ
เอาเลยค่ะ
มาครับผมอีกฝั่งหนึ่งนะครับ คันนี้นะครับผมนี่เลย เดี๋ยวมาดูคันนี้ไปพร้อมกันนะครับ
โอ้โหนางเอกมาใหม่เลยนะคะคันนี้
คันนี้นะครับเป็นนิสสันอเมร่านะครับ ปี สองพันสิบสอง เลขไมล์ หกหมื่น กิโล ต้องบอกเลยว่าคันนี้เจ้าของเก่าเป็นนักศึกษาใช้ครับ ปีสิบสอง
รถมือเดียว
รถมือเดียวรุ่นท็อปสุดด้วยนะครับ
ใช่
คันนี้มือหนึ่งป้ายแดงออกมา ห้าหกแสนครับ วันนี้นะครับบอกเลยว่าออกรถเริ่มต้น
ศูนย์บาท
ออกรถเริ่มต้น
ศูนย์บาท
ซื้อวันนี้ผ่อนอีกที
ปีหน้า
ซื้อวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าไปเลยนะครับ แล้วก็บอกเลยว่าบริการจัดส่ง
ทั่วประเทศ
คันนี้ผมบอกเลยว่าอย่าไปบอกใครนะครับ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นนะครับ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทโอ้โห
โอ้โหถูกจริงๆ
อย่าไปบอกใครนะ ผ่อน สามร้อยเก้าสิบเก้า
ประมาณมอไซค์คันหนึ่ง
ประมาณมอไซค์เวฟคันหนึ่ง
แต่อันนี้หุ้มเหล็กนะคะอันนี้หุ้มเหล็ก
อันนี้หุ้มเหล็กนะ เผื่อใครกำลังมองมอไซค์เนาะ
จ้ะ
ผ่อน สามพัน กว่ามาซื้อเก๋งคันนี้ผ่อน
อ่า
สามพัน กว่าเหมือนกัน
ปลอดภัยค่ะ
นะครับผม แล้วออกรถเริ่มต้น
ศูนย์บาท
ออกรถเริ่มต้น
ศูนย์บาท
ซื้อรถวันนี้ผ่อนอีกที
ปีหน้า
จัดส่ง
ทั่วประเทศ
นะครับผมสำหรับนิสสันอเมร่าปีสองวิ่ง หกหมื่น โลคันนี้นะครับ เกียร์ออโต้รุ่นท็อปสุดนะฮะ คันนี้เลยนะครับ สีดำสวยๆนะครับ หรือว่าถ้าใครคิดว่าตัวนี้เก่าไปมาดูฝั่งข้างหลังผมสิครับ
โอเค
มาเลยครับ ตามผมมาเลยครับ
ค่ะ
คันต่อมานะครับ นี่ ถ้าตัวนั้นยังเก่าไปมาดูคันนี้ครับ ตัวใหม่เลยนะครับ กับนิสสันอเมร่าปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้รับภาพสวยมากและวิ่งไม่ถึง หนึ่งแสน กิโล คันนี้ใช้เงินออกรถเริ่มต้น
ศูนย์บาท
ซื้อรถวันนี้ผ่อนอีกที
ปีหน้า
จัดส่งฟรี
ทั่วประเทศ
นะครับผมสำหรับนิสสันอเมร่าคันนี้ต้องบอกเลยว่ารถครอบครัวอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นรถเก๋งขี่ในเมืองสบายๆและประหยัดน้ำมันมากๆนะครับสำหรับคันนี้โฉมหน้าก็เป็นโฉมหน้าใหม่แล้ว
อ่า
นะครับผมคันนี้บอกเลยว่าผ่อนเริ่มต้นประมาณ หกพัน ถึง เจ็ดพัน
ค่ะ
นะครับผม
นิดเดียวค่ะ
ผ่อน ห้าพัน หกพัน ดีกว่าอ่าผ่อน
ค่ะ
ห้าพัน หกพัน นะครับสำหรับนิสสันอเมร่าคันนี้นะครับผมปี สิบเจ็ด เลขไมล์ไม่ถึงแสนกิโล และคันนี้ออปชั่นเต็มด้วยนะครับผมคันนี้เบาะก็เป็นเบาะหนัง
นะคะ
เกียร์ออโต้นะครับผมทุกอย่างออปชั่นเต็มหมดเลยนะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็คันนี้ตกแต่งล้อมงล้อแม็กอะไรเป็นตัว Sportec เรียบร้อยแล้วนะครับผมใครหาอเมร่าถ้าตัวนั้นยังเก่าไปมาดูตัวนี้สิครับ
ครบ
ผ่อน ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน พอแล้ว
ค่ะ
แค่นั้นเองนะครับผมโอเคครับไปถัดมาเดี๋ยวเราไปดูอีกคันหนึ่งดีกว่า
โอเค
ที่จะพาไปชมกันนะครับ จากค่าย Mazda นะครับ เดี๋ยวตามมาเลยฮะถัดมาคันสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับ ต้องบอกเลยว่าวันนี้ผมเอาใจนักศึกษาเพิ่งจบใหม่กำลังบรรจุงานแล้วกันหารถไปทำงานแล้วกันครับกับคันนี้เลยครับ
ค่ะ
Mazda สอง Skyactiv ปี สองพันสิบหก ไปเลยนะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้ตกแต่งรอบคันสวยงามตั้งแต่ไฟหน้ายันสเกิร์ตหน้ายังล้อแม็กสเกิร์ตข้างไปเลยครับ คันนี้ใช้เงินออกรถเริ่มต้น
ศูนย์บาท
ใช้เงินออกรถเริ่มต้น
ศูนย์บาท
ซื้อรถวันนี้ผ่อนอีกที่
ปีหน้า
ซื้อรถวันนี้ผ่อนอีกที่
ปีหน้า
จัดไปเลยครับ บอกเลยว่าจัดเต็มๆนะครับ จัดส่ง
ทั่วประเทศ
จัดส่ง
ทั่วประเทศ
จัดไปครับสำหรับ Mazda สอง คันนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าสภาพสวยเลยนะครับ เครื่องยนต์เบนซิน ออปชั่นเต็มๆนะครับผมคันนี้สีแดงด้วย คันนี้บอก
สีพิเศษค่ะน้องขา
สีพิเศษใช่ไหมครับเจ๊บอกเลยว่าคันนี้สวยเนาะ
ค่ะ สวยมากเลยค่ะเม็ดละเอียดยิบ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 
สวยจะจัดเลยครับ คันนี้บอกเลยว่าผ่อนเริ่มต้นประมาณ หกพันห้าร้อย ถึง เจ็ดพัน บาท แค่นั้นเองนะครับ ผ่อนเบาๆ
ค่ะ ค่ะ
หกพันห้าร้อย
เบา
ถึง เจ็ดพัน บาทนะครับผมอาชีพไหนก็ออกรถได้
ๆได้หมดค่ะ
แล้วก็ออกรถได้ทุกที่ทั่วประเทศไทย
ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ
อ่าไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนก็สามารถออกรถได้เรามีไฟแนนซ์บริการทุกที่นะครับผมทุกที่เลย
ได้เลยค่ะ ค่ะ นั่งสวยๆอยู่บ้านเลยค่ะเดี๋ยวจะมีพนักงานไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้าน
นั่ง นั่งสวยๆอยู่บ้านก็ออกรถได้ไปเลยครับสำหรับคันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
Mazda สอง Skyactiv นะครับผมปี สองพันสิบหก คันนี้ใครหาอยู่ต้องรีบเลย หรือว่าอยากได้ราคาเงินสดก็ทักมาคุยกันได้
ได้เลยค่ะเงินสดเดี๋ยวพิเศษให้อีกค่ะลดได้อีกค่ะ
เดี๋ยว เงินสดลดให้เป็นพิเศษอีกเลยครับ
อ่าไม่มีเวลามาจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยค่ะ
อ่า ไม่มีเวลาจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับผม
ได้เลยค่ะนั่งสวยๆรอรับรถอยู่หน้าบ้าน
จัดไปแบบชิวๆนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรถเก๋งในวันนี้ที่ผมและเจ๊ตุ้มนะครับนำมาฝากกันนะครับ แล้วก็พร้อมกับแคมเปญดีๆที่โชว์รูมศูนย์รวมรถบ้านร้อยเอ็ดนะครับมีรถหลากหลายรุ่นให้ทุกท่านได้ชมเลย อยากได้ข้อมูลก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ และรถทุกคันบอกเลยว่าออกรถเริ่มต้น
ศูนย์บาท
ออกรถเริ่มต้น
ศูนย์บาท
ซื้อรถวันนี้ผ่อนที่
ปีหน้า
ซื้อรถวันนี้ผ่อนที่
ปีหน้า
จัดไปเลยครับเต็มๆนะครับผมแล้วก็บอกเลยว่ามีบริการจัดส่ง
ทั่วประเทศ
จัดส่ง
ทั่วประเทศ
ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนก็สามารถซื้อรถได้นะครับกับเรานะครับโชว์รูมศูนย์รวมรถบ้านร้อยเอ็ดนะครับวันนี้นำรถสวยๆมาฝากกันนะครับผมแล้วก็เงื่อนไขไม่ได้ยุ่งยากเลยนะครับผมอยากได้ข้อมูลแบบไหนนะพิมพ์คอมเมนต์หรือติดต่อเราเข้ามาเดี๋ยวเราจะบอกเงื่อนไขและข้อมูลบอกเลยว่าง่ายนิดเดียวนะครับผมเอกสารก็นั่นแหละบัตรประชาชนจริงๆก็ใบเดียวก็จบแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นั่นแหละ อ่ะทะเบียนบ้าน
อ่าแค่นั้นก็จบแล้ว
ใบรับรองเงินเดือน
นะครับผม
statement ย้อนหลังจบ
จบแล้วครับ
ค่ะแค่นี้
นะครับผมก็สำหรับใครที่กำลังมองรถอยู่นะครับแล้วก็ไม่อยากออกมาดูรถก็สามารถชมวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมโอเคครับก่อนจากกันวันนี้ครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับให้เราด้วยนะครับทีมงานศูนย์รวมรถบ้านร้อยเอ็ด
ค่ะ
ทุกท่านด้วยเดี๋ยวจะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมกับเจ๊ตุ้มต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ